ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับนิ้งนะคะ ในช่องของ Yada Makeup นะคะ วันนี้นะคะเรามีไอเทมเด็ดมาแชร์กันด้วยค่ะ เป็นไอเทมที่ช่วยกู้ผิวหน้าได้ดีมากทุกคน ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนิ้งไปเที่ยวที่กาญจนบุรีมาทุกคนก็มีการแบบว่าไปเล่นแพเอยล่องแก่งต่างๆเอยคือแบบเป็นทริปที่ลุยมาก แล้วก็ผิวแบบแย่สุดๆทุกคน ผิวไหม้แดดแห้งกร้านมากๆนะคะ กลับมาก็เลยค้นหาว่ามีอะไรที่จะช่วยได้นะ ก็เลยไปเจอนะคะ คนรีวิวเยอะมากไม่ว่าจะเป็นกลุ่มรีวิวสกินแคร์หรือว่า beauty blogger ต้องใช้นะ อันนี้ไม่ใช่ อันที่นิ้งเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่เป็นสกินแคร์แต่ว่าเป็นเครื่องล้างหน้าทุกคนของ Foreo นั่นเองทุกคน แต่ว่านิ้งยังไม่เคยใช้แล้วมันแบบน่าใช้มาก มันเป็นเครื่องล้างหน้าที่คนใช้เยอะมากๆทุกคนเขาจะมีโหมดล้างหน้านะคะ แล้วก็มีโหมดที่แบบว่าทำให้ครีมเนี่ย ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ แล้วเป็นแบบ มันน่าใช้มากแล้วคนรีวิวคือแบบดีมากอะ่ะมันน่าใช้ก็เลยค้นหาในเว็บไซต์นะคะ ทีนี้ก็ไปเจออีกตัวหนึ่งของเขานะคะ เป็นของ Foreo เหมือนกัน แต่เป็นตัวเซรั่มทุกคนยิ่งอยากใช้เข้าไปใหญ่ก็เลยแบบลังเลมากด้วยส่วนผสมหรือว่าคุณสมบัติของเขาคือแบบ โดนป้ายยามาหนักมากนะคะ ก็เลยลังเลว่าเอาอะไรก่อนดี ก็เลยจัดเซรั่มมาก่อนนะคะ นี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะของ Foreo นั่นเองนะคะ Foreo Serum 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 นะคะนี่ หน้าตาคือแบบกล่องเขาแบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็ขวดข้างในจะเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นไหม นี่ ขวดคือแบบดูดีมากทุกคนแล้วก็มีแบบมีเม็ดอนูใดๆข้างในนี้นะคะ เป็นเซรั่มสีชมพูไม่ค่อยได้ใช้นะที่มันเป็นแบบว่าเนื้อเซรั่มสีชมพูแบบนี้นะแล้วขวดคือแบบน่าใช้มากทุกคน ซึ่งตัวนี้บำรุงดีมากทุกคนเขาจะให้ความชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็ฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆนะคะ อย่างนิ้งเป็นคนที่ผิวแห้งกร้านอยู่แล้ว คือแบบยิ่งแห้งกร้านไปใหญ่เพราะว่าไปเที่ยวกาญจนบุรีมามันก็เลยแบบว่ายิ่งแห้งอยู่แล้ว แห้งเข้าไปอีกตัวนี้คือแบบว่าเลิศมากทุกคน ตัวนี้นะคะเขาจะช่วยกู้ผิวเสียทุกคนเติมเต็มใครที่แบบว่ามีผิวเสียอะไรเงี้ยเขาก็จะเติมเต็มให้หายนะคะแล้วก็ทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสด้วยนะคะ ใครที่แบบว่าหน้าแบบไม่สม่ำเสมอตรงกลางสีหนึ่งขอบหน้าสีหนึ่งอันนี้คือช่วยด้วยนะแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำมันสควาเลนไมโครแคปซูลด้วยนะทำให้การซึมผ่านของสารต้านอนุมูลอิสระอันเนี้ยซึมเข้าผิวของเราได้ลึกมากทุกคน เขาจะมีกรดของไฮยาลูโรนิกนะคะแล้วก็โซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะกรดพวกนี้นะคะเขาจะทำหน้าที่กักเก็บความชุ่มชื่นบนผิวได้ดีมากทุกคน ปกติแล้วเนี่ยอย่างที่บอกนิ้งเป็นคนที่ผิวแห้งมากถึงแห้งมากๆเลยนะ แล้วก็บวกกับการไปเล่นแพการทุกคน คือแบบร้อนแดดร้อนมากแล้วก็แบบว่าผิวคือไหม้มากนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ทำให้ผิวของนิ้งอ่ะดีขึ้นอย่างที่บอกนะคะ แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื่นได้ยาวนานกว่าปกติเลยแหละ ใครที่มีผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบางก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มีสารฟีนอกซีเอทานอลนะคะ หรือว่า โซเดียมแล้วก็กรดที่แบบว่าพวกพาราเบนอะไรอย่างเงี้ยนะ สารก่อภูมิแพ้แอลกอฮอล์หรือว่าน้ำหอมอะไรเงี้ยก็คือหายห่วงได้ทุกคนทุกคนสามารถใช้ได้ถ้านิ้งใช้ได้เพราะว่าเป็นคนที่ผิวแห้งแล้วก็ผิวเบาบางมากทุกคนนิ้งใช้แล้วคือแบบว่าเลิศมากนะคะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใช้คู่กับเครื่องLuna 3นะคะ อันนี้ยังไม่เคยใช้เหมือนกันทุกคนอย่างที่บอกว่ามันน่าใช้มาก แต่เราก็ยังแบบว่าเดี๋ยวมีงบค่อยไปสอยนะคะที่มันเป็นแบบว่าเครื่องนวดหน้านะคะ มันจะมีระบบนิ้งไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ที่เคยได้ยินมาก็คือเขาจะมีระบบล้างหน้านะคะ แล้วก็ปรับโหมดได้เป็นโหมดแบบว่าทำให้เซรั่มเนี่ยนวดเข้าสู่ผิวนะมันน่าใช้มากทุกคน จะบอกว่ามันเลิศมากจริงๆทุกคนผิวเราแบบว่ามีความแบบฟื้นตัวไวขึ้นนะคะ กลับมาคงสภาพได้ไวกว่าปกติ คือปกติอะถ้าเกิดเราออกแดดอย่างเงี้ยมันต้องใช้เวลามากในการที่จะแบบว่าทำให้ผิวแบบคืนกลับมานะคะ แต่อันเนี้ยคือไวจริงทุกคนแล้วก็ดีมากๆนะคะ ผิวหน้าคือแบบว่าตอนเนี้ยไม่แห้งกร้านเลยวันนี้เราก็แต่งหน้ามาแบบเบาๆนะ วันไหนที่นิ้งจะมารีวิวสกินแคร์เนี่ยจะแต่งหน้าอ่อนๆ เพื่อจะได้เห็นว่าเออเราไม่ได้จกตานะ แต่ถ้าเกิดว่าออกข้างนอกเนี่ยผิวนิ้งจะมีความเบลอๆนิ้งใช้โหมด auto ทุกคนปรับค่ายังไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าผิวเอามาใกล้ๆอย่างเงี้ยก็คืออันเนี้ยคือผิวจริงเห็นปะมันจะมีความคมชัดแบบนี้นะคะ อันเนี้ยคือผิวจริงแล้วก็เดี๋ยวจะแปะนะคะหน้าสดให้ดูนะ สามารถใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็นเลยนะ ใช้เซรั่มเสร็จนะคะ แล้วก็สามารถใช้ครีมที่เราทาประจำตามลงไปได้เลยนะ คืออยากให้ไปลองจริงๆทุกคนไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ซึมง่ายนะเนี่ยทุกคนน่าจะเป็น my favorite ประจำเดือนประจำปีเลยนะ คือจริงๆแบรนด์เนี้ย Foreo นะคะ ทุกคนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็เคยเห็นกันเยอะแยะมากนะคะ เพราะว่า beauty blogger ทุกคนต้องใช้นะ คืออันที่เป็นแบบว่าล้างหน้านะ เดี๋ยวมีโอกาสจะไปซื้อมาก็มารีวิวให้แน่นอนค่ะ ที่นิ้งถืออยู่ตอนนี้นะคะ เป็นขนาด 30 ml นะคะ แล้วก็จะมีขนาดทดลอง 2 ml ด้วยนะคะ ราคาแค่ 2,100 บาททุกคน แต่ว่าคือใช้ได้นานมาก เห็นขวดเต็มๆ อันนี้คือจะบอกว่าขวดที่ 2 นะคะ ขวดแรกคือหมดไปแล้วก็เลยอยากจะมารีวิว คือใช้จริงๆทุกคน ไปซื้อได้ที่เว็บไซต์ HIS นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งช่องทางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description box ข้างล่างนะคะ เพื่อนๆจะได้กดสั่งกันง่าย ๆนะคะ จะได้ซื้อของแท้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครซื้อของนิ้งแล้วใส่โค้ดยาดา10นะคะ ได้ส่วนลดไปอีก 10%ทุกคน โค้ดนี้นะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 30 กันยายนนะคะ ทุกคน พศ 2563 นะคะ ไปลองดูนะคะ ใครที่กำลังเจอปัญหาเดียวกันนะคะ ผิวแห้ง ผิวขาดน้ำคนที่ผิวมันก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่ายังมีบางคนที่แบบว่าเป็นผิวมันแต่เป็นมันที่ขาดน้ำก็มีนะ เราก็เติมเต็มด้วยตัวนี้ได้นะคะอ้าวแต่ฝั่งนี้ นี่ทุกคน ถ้าใครใช้อยู่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่าใช้แล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะคะ โอเค คลิปวิดีโอนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้นิ้งด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย อยู่ในช่วงชมเชยผิวหน้าตัวเองทุกคนเพราะว่า กู้ได้จ้า